ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เราเคยได้ยินคำว่าปากอมหอก ปากอมหอกก็คืออะไร คือพ่นไปทิ่มแทงเขา แต่การจะทิ่มแทงเขานั้น เกิดจากอะไร เกิดจากโกรธ วาจาที่ไม่ดีจึงออกจากปาก สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ทุทัสสะพรุสวาจา วาจาที่หยาบคาย วาจาที่หยาบคายออกจากปากของคนโกรธ หรือคนโกรธมีวาจาอันหยาบคาย คนโกรธมีวาจาอันหยาบคายนั้นคืออะไร คือพูดคำหยาบ สาปแช่ง ตะแบงส่งเสียงดัง ไม่ฟังคำเตือนของผู้ปรารถนาดี ยามโกรธนั้น พูดหยาบคาย และหยาบคายนี้มันแสดงถึงใจของเรา ปกติ ไม่หยาบคาย แต่ว่าโกรธแล้วหยาบคาย เพราะว่าความโกรธมันเป็นความหยาบคาย มันอยากจะแสดงอำนาจข่มเหงคนอื่น ก็คือพูดคำหยาบสาปแช่ง พอหยาบแล้วยังไม่สาแก่ใจก็สาปแช่ง สาปแช่งแล้วเขายังไม่มีอันวิบัติขัดสน หรือเขาเถียงเขาแสดงเหตุผลก็ตะแบงส่งเสียงดัง จะสังเกตว่า คนไม่ค่อยอายนะ บางทีก็ล้อเล่นว่าผู้หญิงก็แปลกนะ ถ้าที่สังเกตพฤติกรรมของผู้หญิงในภาพยนตร์ เวลาผู้ชายบอกรักดังๆ ใกล้ๆกับผู้คนอื่นเนี่ยอายท่าน หน้าแดง เอามือหยิกผมดึงเสื้อทิ่มดินรู้สึกอาย เอาศอกมากระแทกผู้ชายนะว่า อายเขานะ อายเขา ผู้ชายไม่ค่อยอายท่าน ถ้าบอกรักดัง แต่พอรักกันเขาแล้วแต่งงานกันเข้าไปแล้วทะเลาะกัน ผู้หญิงมักจะกลับ เป็นเสียงดัง ผู้ชายก็จะบอกว่า ส่งเสียงดังอายเขาค่อยๆก็ได้ ผู้หญิงก็มักจะตะคอก อายทำไม อายทำไม แล้วก็มักจะแหกปาก ให้ชาวบ้านเขาได้ยินท่าน นี่ถ้าพูดอย่างนี้ก็เสียคะแนนจากผู้หญิง แต่มันเป็นจริงๆท่าน ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น นี่ก็คือว่าเป็นอาการของคนที่โกรธ วาจาสี่ประการมันจึงออกมา คราวนี้ ผลเสียมันเกิดอะไรขึ้น ท่านจะต้องรู้ผลเสียในตอนหน้าแล้วล่ะ